สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ K Bike หนึ่งหกแปด นะฮะ อยู่ที่ลำลูกกานะฮะ เส้นคลองสามเลียบคลองสามนะฮะ รังสิตนครนายกนะฮะ หลายคนยังมาไม่ถูกนะฮะ ถ้ายังไงผมอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าเส้นนครนายกจะอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นปากทางนะฮะ เส้นไปนครนายก ทางนี้เข้ารังสิตนะฮะ ไปไปไปพวกเซรังสิตหรือไม่ก็ฟิวเจอร์พาร์ค ทางนี้ไปนครนายกนะฮะ เลี้ยวเข้ามาตรงคลองสามนะฮะ เส้นธัญบุรีเนี่ยคลองสามวิ่งเข้ามาประมาณสักสองโลได้นะฮะ โลกว่าๆก็จะเจอเนี่ยนะฮะร้าน K Bike หนึ่งหกแปดนะฮะ จักรยานคัดเกรดญี่ปุ่นมือสองเลยนะฮะเนี่ย ก็มีรถมาลงทุกเดือนนะฮะ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะฮะ ใครอยากรู้เข้าไปติดตามเพจได้ เดี๋ยวผมจะปักไว้ในเฟซในในคำอธิบายใต้คลิปข้างล่างนะฮะ ว่ามีเพจมี YouTube เขาจะอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะฮะ รถเขานะ ที่มาลงนะฮะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นอะไรของเดือนไหนเนี่ย เข้ามาดูได้นะฮะ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรถ รถที่แบบว่าผมชอบนะ และหลายๆคนที่ผมทำคลิปก็ชอบด้วยนะฮะ อันนี้โตเกียวไบค์เนาะ โตเกียวไบค์เนี่ยสวยๆงั้นเลย นี่ โอ้โห อันนี้เป็นพวกปั่นสายปั่นนี่นะฮะ สายปั่นเที่ยว ผมจะพาไปดูรถพับดีกว่า เพราะว่าผมเนี่ยสายรถพับนะฮะ รถพับแล้วก็ชอบนะฮะ เออ เป็นรถพับที่คันเล็กนะฮะ ล้อสิบสี่นิ้ว ล้อสิบหกนิ้ว พับแล้วก็ใส่รถไปปั่นนะ ที่เขาใหญ่เอ่ยอ๋อหนูมีคนมาลองแล้วนะฮะ ปั่นที่เขาใหญ่เอ่ย ไปปั่นที่อะไรนะ อ่า บางกระเจ้าเอ่ย ใส่รถไปนะ บางทีใส่รถมอเตอร์ไซค์ไปยังได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็คือเป็นของเรโนนะฮะ คือแต่ก่อน Dahon มีนะฮะ Dahon รถพับ Dahon เนี่ย ล้อสิบสี่ ล้อสิบหก มีพวก เค ที นะฮะ แต่ว่ามาปุ๊บก็ไป มาปุ๊บก็ไป ไม่ว่าใครเห็นปุ๊บในเพจก็จะเอาเลยนะฮะ บางทีโทรมาไม่เห็นรถโทรมาจอง แล้วมาเอารถไปเลย หรือไม่ก็ส่งกลับไปเลยนะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะฮะ เนี่ย เนี่ย พวกล้อเล็กต่างๆนี้นะฮะ อันนี้พวกค้ำคอเนาะ พวก พวกวันทัชนะ Bridgestone นะฮะ ล้อสิบหก ทางนี้นะฮะ เรโน นะฮะ โอ้โห นี่ล้อเล็กๆทั้งนั้นเลยนี่ อ่ะ ผมมาดูล้อสิบสี่ดีกว่า คลิปนี้ผมขอจัดล้อสิบสี่ดีกว่านะ มีเรโนเนี่ยที่เข้ามานะฮะ เป็นรถฝรั่งเศสนะฮะ สีน้ำเงิน สวยงาม นี่นะฮะ ไล่ไปนี่เลยนะฮะ เรโนเนี่ยเป็นแบรนด์ยอดฮิตเลยนะฮะ ของฝรั่งเศส โดยเฉพาะล้อสิบสี่เนี่ยขายดีมากนะฮะ ที่เนี่ยเคยมาล็อตหนึ่งแล้วก็หมดเลยนะฮะ หมดไปเลย ตอนนี้เข้ามาอีกแล้วนะฮะ มีเรโน มีเฟียส อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะฮะ นี่ดูแฮนด์เขาคันนี้นะฮะ นี่แฮนด์เนี่ย แฮนด์อย่างนี้เลยนะฮะ ดู นี่ แต่งเสร็จเลยนะฮะ คันนี้สวยงาม อ่ะ ผมให้ดูแล้วกัน ราคานี่ไม่ต้องห่วงนะที่นี่ เป็นราคามือสองนะฮะ นี่คันสีแดง เนี่ย จานสวยนะฮะ ผมอัปเดตให้ดูเลยแล้วกันเนาะ นี่คันนี้สีเงินนะฮะ เรโนเหมือนกันนะฮะ ก็ตามสภาพนะฮะ ถ้าบอกตรงๆว่าถ้าคันสีแดงกับคันสีเงินเนี่ยราคาใกล้เคียงกันต่างกันไม่เกินหลักพัน นะ แต่ว่าต้องดูชุดขับด้วยนะ ดู speed อ่ะอย่างนี้ single speed นะฮะ อันนี้ single speed แต่อันนี้สาม speed เนี่ยราคาก็ต่างกันพอสมควรนะ เพราะว่าเขามีเกียร์เนาะ เนี่ยมีเกียร์ด้วยนะล้อรถรถรถสิบสี่มีเกียร์ด้วยอ่ะ นี่ฮะสีแดงเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ไม่เป็นไร โทรมาได้นะ โทรมาติดต่อได้ นี่สีเงินเนี่ยเรโนทั้งนั้นเลยโอ้โหเนี่ย วันนี้เนี่ยเอาใจแฟนเรโนเลยล้อสิบสี่นิ้ว ถูกใจแน่นอน นี่นะฮะ โอ้โหนี่ จานแดงด้วยล้อแดงนะฮะ นี่ โอ้โหนี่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  นี่แฮนด์ปลอกหนังด้วยนะนี่ปลอกหนังด้วยปลอกหนังด้วย ปลอกหนังนะฮะ นี่เรโนนะฮะ ดูดิ นี่สีขาวนะฮะ คันนี้อะไรเอ่ย คันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะฮะ ของไม่ใช่ยี่ห้ออะไรไม่ทราบเหมือนกัน นี่นะ อันนี้เฟียสเฟียสเดี๋ยวอันนี้เฟียส เฟียสเนี่ยเฟียสเฟียสนี่นะฮะเฟียสนี่ของอิตาลีนะฮะเฟียสนี่นี่ ของยุโรปนะฮะเฟียส เนี่ยเฟียสคันนี้สวยนะฮะเฟียสเคยเข้ามาหลายคันแล้วนะฮะสี่ห้าคันหมด พรึบเดียวหมดนะครับสวยๆสีฟ้าสีแดง นะฮะอันนี้เอาทั้ง เอาทั้งเนี่ย จุดเด่นของเขาคือจะมีที่ยกตรงนี้นะฮะเป็นที่จับนี้แล้วก็ยกนะน้ำหนักเบาเห็นไหมฮะ เอาทั้งนี่นี่ เอาทั้งตอนเนี้ยตอนนั้นเข้ามาเป็นรู้สึกจะเจ็ดแปดคันนะฮะเหลือไม่เยอะนะ เพราะว่ามีสมาชิกอ่ะอยากอยากอยากให้ผมทำคลิปตอนนั้นอ่ะทำไปก็ ก็ไปหลายคันตอนนี้เหลือสามคันนะเอาทั้งคันนี้สวยๆนะคือเอาทั้งนี่เขาไม่จำเป็นต้องพับตรงนี้นะฮะไม่พับตรงนี้เขาจะเป็นที่จับแต่ว่าเขาพับคอ พับนี้ก็จะจะจะระนาบนี้อยู่เป็นแนวยาวนะฮะถูก สบายๆนะฮะ ถ้าซื้อที่นี่นะฮะอยากให้เขาแต่งอะไรได้เลยนะใส่ชุดขับสวยๆเหมือนเรโนคันนู้นหรือจะให้แต่งตรงไหนนะฮะบันไดเบาะหรือว่าสายหรืออะไรเก็บสายเป็นไอชุดเนี่ยเคยมีเอาทั้งอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะตอนนั้นเขาแต่งนะแต่งโชว์สวยมากเป็นชุดชุดของไลโปเงี้ยพวกเนี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนบันไดนะ แป๊บเดียวอะ ไม่อยู่ คนเอาไปเรียบร้อยนะฮะ นะบางที ต่างจังหวัดสั่งก็เยอะแยะเลยนะฮะ ก็มาดูนะฮะเนี่ยล้อสิบสี่เป็นรถอเนกประสงค์นะฮะ พวกนี้เป็นรถผู้ใหญ่นะไม่ใช่ไม่ใช่เห็นเล็กๆนี้ไม่ใช่เด็กนะฮะผู้ใหญ่ปั่นได้นะ เนี่ยปั่นสนุกด้วยนะฮะ ไปเที่ยวไหนมาไหนติดรถไปนะฮะไม่เสียนะฮะ เนี่ย ใส่ได้หลายคันด้วย นะฮะ อ่าให้ดูอีกทีนึงสนใจคันไหนอะแคปแคปหน้าจอเลยนะฮะเพราะว่าสามารถติดต่อเขาได้เลย ฟ้านะฮะ นี่เอาสิบสี่นิ้วก่อนนะมีสิบหกนิ้วด้วยทางนู้น นะแต่วันนี้เอาสิบสี่นิ้วก่อน เนาะ นี่ นี่นะฮะสีขาวสีขาวบุ๊กเลยนะฮะสีขาวนี่เป็นขาวบุ๊กเนี่ยล้อแดงนี่ นะ ถ้าเกิดอยากรู้ราคาสนใจเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่ช่องเนยหอมหนึ่งหกแปดได้เลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะรีวิวที่ร้านนี้ทั้งหมดแล้วก็บอกโปรโมชั่น นะฮะบอกโปรโมชั่นแล้วเขาก็จะลงคลิปนะฮะบางทีเขาลงก่อนผมนะ ไม่เป็นไรนะฮะไม่ว่ากันนะฮะคือเขาทำแล้วเขาจะลงสดๆเลยนะแต่ของผมเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ได้ลง นะ คือไปลงทีหลัง นะฮะ ก็ ยังไงก็ติดตามฝากติดตามด้วยนะฮะติดตามที่ช่องเนยหอมหนึ่งหกแปดด้วยนะฮะเพราะว่าเขาเขาจะสดกว่าผมแล้วกันเนาะของผมเนี่ยจะลงตามหลัง เนาะเพราะผมมาถ่ายแล้วผมจะยังไม่ได้ลงเลยแต่ของเขากึ่งไลฟ์สดเลยก็คือถ่ายวันนี้ก็ลงวันนี้นะฮะเย็นๆก็ลงแหละ นะฮะ นี่นะฮะ เรโนอันนี้สิบหกนิ้วนะฮะสิบหกนิ้วก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง มีเปอร์โยนะฮะนี่แล้วก็อะไรเนี่ย เอา ออนมิเนียนออนมิเนียนนะฮะ นี่แล้วก็อย่างนี้โอ้โหแล้วมีพานาโซนิกนี้เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปดีกว่านะถ้าไปชมคลิปต่อไปจะให้รถดูแปลกๆรถแปลกๆเนี่ยนะ พานาโซนิกสวยว่ะ ไปดู โอ้โหนี่นะฮะ แล้วก็อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย แอร์ไบค์อย่างเงี้ย นะดูดิ แต่ละคันนะฮะ แปลกนะฮะแปลกสวยๆ หลายคันเลย นี่คันนี้ก็แปลกเนี่ย รับรองว่าไปเอาไปขี่เนี่ยรับรองว่าโอ้โหแบบ นี่ตัว G Google เหรอนี่ นี่นะฮะโอ้โหนี่ก็สวยนะ แปลกตาดีฮะแปลกตาดีนะฮะ รับรองว่าไปขี่รับรอง ถูกใจแน่นอน รับรองมีคนมองตามอย่างเหลียวหลังเลยผมว่านะ มินิเวโร่ก็มีนะฮะหลายคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปนะฮะไปดูที่ช่องเนยหอมหนึ่งหกแปดด้วยนะนี่นะฮะ K Bike หนึ่งหกแปดนะ รับรองนะฮะจะได้ดูรถสดๆแน่นอน ไป เดี๋ยว ติดตามไปดูคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูเรื่อยๆ